เชิญทีมสุดท้ายครับทีม B
เมื่อกี้ตอนซ้อมยังไม่ค่อยมี energy เท่าไหร่ยังดูงงๆอยู่ก็เข้าใจแหละมันยากมันไม่ได้เป็นแคมเปญที่โหง่ายๆอะไรอย่างเงี้ย ก็พูดง่ายๆอ่ะอันนี้ฉันต้องชนะเข้าใจไหม ห้าสี่สามสอง action เต้นได้นะคลิกเสาไปมาก็ได้เร็วๆกว่านี้ active กว่านี้สนุกสนุกอ่ะ
จริงๆต้องเต้นแล้วนะ
active สาว active กว่านี้ ถ่าให้ชัด
นี่ไงอ้าวไม่เต้นเหรอ
เมื่อกี้นี้เขาแต่เขาไม่ได้เต้นใช่ไหม
ไม่ได้เต้นแต่เมื่อกี้บีฟแล้วพี่ปุ้มบอกไม่มีปัญหาไอ้ท่าแรกเนี่ยเขาบอกว่า ไม่มีก็ได้ไม่เป็นไรแต่เขาอยากให้มีรวมๆแล้วเขาดูนอกจากท่าเต้นไอ้ท่านี้ที่เป๊ะแล้วและเขาดูที่ attitude เด็ก
นี่มันคือ เอ็ม วี นะคะ มันไม่ใช่โฆษณาเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการเต้นแต่การเลื้อยอย่างเงี้ยมันคือเต้นหรือเปล่า
เทคนิคสิบวิครับ
แต่ว่ามันเลยดูไม่เป็น เอ็ม วี
ถ้าอย่างนี้ชนะไม่ได้นะไม่ยอมนะ ไอไม่ยอมนะเพราะต้องมีท่าเต้นอะถ้าอย่างนี้ยาย่าจะซ้อมมาสี่วันทำไมแล้วมาเต้นทำไม
Make it happen.
สามสองหนึ่ง
โอเคเปลี่ยนคนที่สองเทีย โอเคค่ะเริ่ม
จริงๆนะแบบไม่ค่อยได้ตื่นเต้นเลยไม่รู้ทำไมแบบเหมือนเราเริ่มชินแล้วแล้วเราก็ต้องแบบควบคุมอารมณ์ควบคุมสติเพราะว่านี้เป็นแคมเปญสุดท้ายละ
โอเค
ผู้หญิงเมเบลีนต้อง look cool แบบเนี้ย
ใช่ค่ะ
ลิฟลิฟเอาลิฟมันเลย เออ เก็บรอแป้งแล้วเร็ว
เหลืออีกสามสิบวิครับ
อ๋อปะแป้งจริง โอเคสกายไปต่อเลย
สำหรับหนูรายการ The Face มีความสำคัญกับหนูมากเพราะว่ามันคือใบเบิกทางที่จะให้หนูได้ไปทำตามความฝันของหนู
ดีแล้วพี่ชอบ พี่ชอบเลย
กลัวอะไรมากที่สุดก็กลัวพี่บีจะไม่เลือกหนูหนูคงจะเสียใจมากๆเพราะว่าหนูหวังไว้มากค่ะ
ห้าสี่สามสอง action
คือหนูอยากให้ชื่อของหนูเนี่ยเป็นที่หนึ่งของ The Face นะคะ
คนเนี้ยทำหน้าเก่ง
อืมใช่
เท่ๆนะเท่ๆทาปากเลย เนี่ยทาผิดเห็นปะพี่บอกแล้วให้ทาอย่างนี้เพราะเราทาทุกคนทาอย่างนี้ไม่เห็นเลยว่าทาลิปแต่เทียทาถูกแล้วจะมาแล้วเตรียมตัวยืนรอ
สามสิบวิครับสำหรับเทคนี้ เวลารวมเหลืออีกสิบวิครับ
เต้นไม่ได้
Make it happen.
โอเคครับทีมไปอีกรอบ เมื่อกี้คือแป้งเงาบังหน้า ต้องพยายามให้ต่ำกว่านี้นะ โอเคเนาะ
สกายเนี่ยไม่รู้ทำไมตอนแรกๆอ่ะขึ้นตึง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 แล้วก็อยู่ดีๆเป็นอย่างเงี้ยเทียจากอยู่อย่างนี้ตึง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 ขึ้นอยู่เรื่อยๆพอวันนี้เดินมาหน้าสวยผมเผมอะไรมีความมั่นใจมากวันนี้เทีย
ดูเพื่อนด้วยจะได้รู้ว่าเขาด้อยตรงไหนเราจะได้พัฒนาตัวเองเพราะตอนนี้ทุกคนมีจุดด้อยหมดนี่ก็ตื่นเต้นไม่เลิกเลิกตื่นเต้นนี่แคมเปญที่เท่าไหร่แล้ว
เขาไม่เท่
สามสิบวิครับ
เท่อะ
Make it happen.
น่ะเราไม่จบทำไมไม่จบอ่ะทำไมไม่จบอ่ะจบช็อตคือ freeze make it happen จนกว่าพี่จะคัด
เหลือเวลาอีกสามนาทีนะครับเวลารวม
เออแค่นี้นะ
mentor บีนี่คือ take สุดท้ายนะครับ
โอเคค่ะห้าสี่สามสอง action
โอเค มั่นใจ มั่นใจ
เท่นะเท่อย่าลืมความเท่ no sexy เท่เตรียมตัวแป้งแล้วมาแล้ว
ลูกบีทั้งสามคนอะทุก pose ทุกอย่าง everything ก๊อปมาจากบีน้ำทิพย์หมดเลยอะ
สุดท้ายแล้ว
Make it happen.
จบที่เขาสิออกมาทำไมอะ
สามสิบวิครับ
โอเคไม่ทันแล้วหมดยังไม่ใช่เนี่ยเวลาหมดยัง
หมดแล้วครับ
หมดเวลาแล้วไม่ได้แล้ว
เทคสุดท้ายครับโอเคหมดเวลาครับ
ขอบคุณค่ะ
ก็ผิดหวังในตัวเองแต่ถ้าถามว่า limit ตัวเองมันได้ถึงไหน คือถ้าตอนอื่นอะหนูว่าหนูได้มากกว่านี้ แต่ตอนณเวลาเนี้ยหนูสุด หนูพยายามสุดๆแล้วอะแล้วมันแบบ ไม่รู้จะพูดยังไงอะมันก็แบบ คือมันได้เท่านี้
แต่ถามว่าน้องจะประสบความสำเร็จได้ไหมถ้าน้องไม่เริ่มจากตัวเองก่อนถ้าน้องไม่ทำการบ้านน้องไม่ฝึกไม่ฝึกเดินไม่ฝึก acting ไม่ฝึกเต้นคือทุกอย่างมันต้องต้องมีการฝึกฝนแล้วก็เรียนรู้และพัฒนาตัวเองแต่ตอนนี้พูดยากจริง